สวัสดีค่ะทุกคนโค้ชเอมมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาในเรื่องของจิตวิทยาทำให้เขาคนนั้นรู้สึกเสียดายคุณ เออโค้ชจะบอกเลยว่าหลักการที่จะทำให้ใครคนหนึ่งรู้สึกเสียดายคุณนะคะ คุณเองจะต้องเปลี่ยนไปจากเดิมแบบ สิ้นเชิงแบบดีเลย เพราะเวลาคนคนหนึ่งเนาะมันเห็นคนที่เฮ้ยคนที่เราเคยคบอยู่ คนที่เราเคยเอ่อเป็นแฟนกันเนี่ย มีวิวัฒนาการมีชีวิตหน้าตาการเป็นอยู่คือดีขึ้น มันจะเกิดความรู้สึก เสียดาย ที่เคยเดินออกจากชีวิตคุณไปนะคะ ดังนั้นเรามาเริ่มตั้งแต่ข้อแรกเลย ข้อแรกเลย คนเราจะเมื่อจบกันไปแล้วค่ะ เวลาที่เขาเห็นคุณมีความสุขมากขึ้น เขาเห็นคุณมีหน้าตาชีวิตที่แฮปปี้มากขึ้น ความสุขและความแฮปปี้เนี่ยคุณฟังให้ดีนะ มันคือพลังงานที่ใครๆก็อยากได้ ใครๆก็อยากเข้าหา โค้ชจะบอกเลยว่าแล้วทำไมหลายคนถึงตะบี้ตะบันหาเงินกันเยอะแยะเพื่ออะไรคะ คำตอบเดียวคือความสุข สิ่งที่มนุษย์คาดหวังสูงที่สุดในชีวิตคือความสุข ดังนั้นเวลาที่คุณเข้าอยู่ในโหมดพลังงานของความสุข โหมดพลังงานของชีวิตที่แฮปปี้ มันเป็นอะไรที่จะดึงดูดคนเข้ามาหาคุณมากขึ้น จิตวิทยามนุษย์นะคะ เราจะอยากอยู่ใกล้กับพลังงานที่มีความหอม พลังงานที่มีความสดชื่น พลังงานที่มีความสุข อ่า พลังงานเหล่านี้คืออยู่ระดับพลังงานใกล้ๆกัน ดังนั้นจึงไม่แปลก เวลาที่เขาเห็นคุณมีความสุข เวลาที่เขาเห็นคุณมีชีวิตที่แฮปปี้ อยู่ในโหมดนี้ตลอดเลย เขาถึงมอง เออ เขาถึงมองแล้วแบบว่ารู้สึก คุณดูดีขึ้น รู้สึกคุณมีอะไรที่มันพิเศษมากขึ้น เขาจึงอยากอยู่ใกล้คุณมากขึ้น คนรอบข้างก็อยากอยู่ใกล้คุณมากขึ้นค่ะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของผู้สร้าง ตัวนี้อันนี้คือฟังให้ดีนะ ดังนั้นเก็ตแล้วใช่ไหมว่า เออ ถ้าเรามัวแต่โศกเศร้าโพส story เฮ้ยชีวิตมันรันทดชีวิตมันสิ้นหวังเมื่อเขาเดินออกจากชีวิตไปแล้ว ฉันก็ไม่เหลืออะไรเลย ฉันก็แบบไม่มีอะไรเลย ฉันก็มัวแต่โพส story ที่มันแบบ เออทำให้ตัวเองรู้สึกแย่ คุณคิดดูว่าคนจะรู้สึกแบบไหน อะไรที่เป็นพลังงาน negative อะไรที่มันแบบไม่ค่อย work นะ เข้าใจเนาะว่าคนส่วนใหญ่เขาจะรู้สึก ไม่อยากเสวนาหรือไม่อยากเข้าใกล้ ผู้ชายเองก็เช่นกันค่ะ เขาจะคิดคิดกับหัวตัวเองเลยว่าเฮ้ยฉันคิดถูก ฉันคิดถูกที่เดินออกไปจากชีวิตของชี ฉันคิดถูกที่ไม่เอาคนนี้มาเป็นแฟนเพราะอะไร เพราะยิ่งบางคนที่เอ้ยชีวิตฉันต้องไปต่อเนี่ย ถ้าฉันมัวแต่เอาผู้หญิงที่ดราม่า ผู้หญิงที่โศกเศร้า ผู้หญิงที่อารมณ์ที่มันเป็นแบบนี้มาในชีวิตเสมอๆ ฉันจะพัฒนาไปถึงเป้าหมายของฉันได้ไหม เนี่ย คีย์มันคือเป็นแบบนี้ค่ะ ดังนั้นคุณต้องสวนพลังงาน เก็ตนะ เรื่องนี้เนาะ สเต็ปถัดไปข้อที่สอง ถึงจะจบกันไปแล้ว ถึงจะเลิกกันไปแล้ว สิ่งที่คุณควรจะต้องทำคือกลับมาใช้ชีวิตที่ปกติแบบดีขึ้น ปกติแบบดีขึ้นหมายความว่ายังไงคะโค้ชเอม เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณยังทำตัวเหมือนเดิม เหมือนเคยอยู่กับเขาในช่วงที่รักกันคบกันอยู่ นั่นเท่ากับว่าเขาจะไม่มีเวลาเสียดายคุณหรอก เขาจะไม่รู้สึกเสียดายคุณเลย เพราะว่ามันไม่มีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมา ไอ้เขาเดินออกจากชีวิตคุณไปหรือว่าแยกทางกันนั้นนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะมันยังมีโมเมนต์หรือการใช้ชีวิตเหมือนเดิมไง เขาถึงเลือกที่จะเดินออกไป ดังนั้นถ้าเราใช้ชีวิตเหมือนเดิม เราอย่าคาดหวังว่าจะมีใครรู้สึกเสียดายแล้วมาชื่นชมเรา การใช้ชีวิตของคุณเนี่ย คุณต้องดำเนินไปโดยการที่ เฮ้ย มันมีอะไรเปลี่ยนขึ้นมาในชีวิตบ้าง อย่างเช่น โค้ชขา ทำงานประจำอยู่ณตอนนี้ อยากทำให้หน้าตาชีวิตดีขึ้น โดยการใช้ชีวิตก็คือไปทำงานเหมือนเดิม อ่ะ แล้วทีนี้หนูอยากเริ่มสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง แล้วรู้ว่าตัวเองชอบอย่างหนึ่งณตรงนี้ คือเริ่มมาทำออนไลน์ โค้ชเอมีลูกศิษย์คนหนึ่งค่ะ ที่สมัยก่อนเนาะ เขาก็เป็นนักอสังหา แล้วก็มันก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ แล้วจากนั้นอ่ะเขาก็เริ่มเอาตัวเองอ่ะเข้ามาอยู่บนโลกออนไลน์เนาะ เข้ามาอยู่โลกออนไลน์ แล้วก็ทำตามที่โค้ชเอ็มถ่ายทอดให้เขาทุกอย่าง จนมาวันนึงเขาประสบความสำเร็จแล้วมีชื่อเสียง คนที่ออกจากชีวิตเขาไปอ่ะ เข้ามาส่อง เข้ามาดู story เข้ามาเม้นว่า เฮ้ย ทำไมเธอดีขึ้นจังเลย เธอเก่งจังเลย เธอแบบยอดเยี่ยมมากเลย บุคลิกดีมากเลย ยินดีกับเธอด้วยนะ ตอนนั้นที่ออกจากชีวิตไปหรืออะไรเอง เป็นเพราะฉันเองที่ไม่คู่ควรกับเธอ เนี่ยผู้ชายพูดแบบนี้เลยค่ะ แต่ตอนที่ก่อนมันจะออกนะ มันไม่ได้พูดแบบนี้ คุณเก็ตไหมว่า อันเนี้ยคือโค้ชยกตัวอย่างว่าใช้ชีวิตปกติที่ดีมากขึ้นกว่าเดิม การที่เราอยากจะดีมากขึ้นกว่าเดิม หมายความว่าตอนนี้เมื่อก่อนเราอยู่จุด A อ่ะ เออ ตอนนี้เป้าหมายของเราคืออยู่อยู่จุด B คุณต้องพาตัวเองมาจุด B ให้ได้ มันคือการต่อยอดตัวเองนั่นเองนะคะ อันนี้คือวิธีหนึ่งที่ยกระดับชีวิตเราด้วยนะ แล้วเราจะได้เจอสังคมที่ดีขึ้นกว่านี้ด้วยนะนะคะ สเต็ปถัดไปข้อที่สามค่ะ ข้อที่สามคือ เวลาใครทำไม่ดีกับเรา หรือคนที่เรารักทำไม่ดีกับเราก็ช่างค่ะ ให้ยึดหลัก ข้อหนึ่งไว้ ไม่ว่าใครจะทำไม่ดีหรือพูดจาไม่น่ารักทำตัวไม่น่ารักกับคุณ ให้คุณรู้สึกขอบคุณแล้ว ให้อภัยเขา เพราะการที่คุณรู้สึกขอบคุณและให้อภัยเขา มันเป็นพลังงานของคนที่ฉลาดทางความคิด แล้วก็คนที่คิดได้ ต่อให้โมเมนต์นั้นเราจะมีความโกรธหรืออะไรก็แล้วแต่ เราอย่าให้อารมณ์มันมันเป็นนายเหนือเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่อารมณ์มันมาเป็นนายเหนือเรา เราจะควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วมันจะทำให้ทุกอย่างมันพังมันระเบิด แล้วภาพลักษณ์ของเราเวลาที่คนมองเราอะ มันจะดูไม่ค่อยดี หรือคุณเองอาจจะรู้สึกไม่ดีกับตัวเองด้วยซ้ำ อันนี้คือหนักกว่าเดิมนะคะ ดังนั้นพยายามอะไรก็แล้วแต่ให้รู้สึกแบบขอบคุณ รู้สึกอวยพรให้ไปเถอะ เพราะให้เราโฟกัส โค้ชขามันจะอวยพรให้ได้ยังไง บางคนถามโค้ชเอ็มมันจะอวยพรให้ได้ยังไงในเมื่อมันนอกใจหนู มันทำหนูเจ็บ หรือมันเทหนูเอง โค้ชจะบอกเลยว่ามันอวยพรได้ ถ้าคุณมองเห็นสิ่งที่ดีในตัวของเขา คนทุกคนมันจะมีสิ่งที่ดีในตัวเองอยู่แล้ว ไม่งั้นเราก็คงไม่เลือกคบกับเขาจริงไหม เออ ถ้าเขามีเรื่องเลวบริสุทธิ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณจะเลือกคบกับเขาไหม No ดังนั้นนะคะ เมื่อเรามองในด้านดีของเขา เราจะเห็นคุณงามความดีของเขา อันนี้คือจุดที่สำคัญ แล้วเมื่อเห็นคุณงามความดีของเขา เราจะรู้สึกเอ้ยซาบซึ้ง โค้ชเชมก็เคยเจอแฟนที่ไม่น่ารักเหมือนกัน ตอนนั้นอาจจะเป็นบทเรียนที่เรายังไม่เคยเรียนรู้แล้วก็สาปแช่งเขา <laughs> สาปส่งนะคะ แต่พอวันหนึ่งเราโตขึ้น เราเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เรามีวุฒิภาวะมากขึ้น เราเรียนรู้มากขึ้น บางคนที่เข้ามาคุยหรือมีเอ่อมาคบกันในช่วงขณะหนึ่ง เวลาที่เขาเดินออกจากชีวิตนะคะ เอมพยายามที่จะไม่โฟกัสในสิ่งที่มันไม่ดี เพราะว่าการที่เขาจะอยู่กับเราได้อะเราเองก็ต้องตอบโจทย์เหมือนกัน บางครั้งเราเองอาจจะเป็นคนที่ทำตัวไม่น่ารัก ไปก็ได้ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ เขาให้ข้อสรุปตัวเองแบบนั้น ดังนั้นโค้ชเอมจึงเลือกมองในจุดที่มันดีของเขา แล้วขอบคุณทุกช่วงเวลาที่ใช้เวลาด้วยกัน ขอบคุณที่เขาบริการในการทำอาหารเลี้ยงข้าวอะไรให้เราแบบนี้ค่ะ มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เขาทำเพื่อเรา แม้กระทั่งโมเมนต์ในการพาเราไปนู่นนี่นั่น รู้สึกขอบคุณเขา เวลาที่เรารู้สึกขอบคุณกันแบบนี้ เชื่อไหมว่าเวลาเลิกกันไปแล้วอะ มันยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน หรือมันจะมีผู้ชายบางคนที่ มันเคมีตรงกันกับเราตั้งแต่แรกแล้วแหละ เพียงแต่ว่าบางครั้งมาเรียนรู้ในนิสัยตรงนั้นซึ่งกันและกัน มันยังจูนเข้ากันไม่ได้ เราอาจจะมีนิสัยที่ไม่ดีก็ได้นะคะ ดังนั้นคือเวลาที่ได้แยกกันออกไปณช่วงหนึ่งแล้วอะ ผู้ชายก็อาจจะลองไปจีบหรือไปคบคนอื่น แต่มันก็ยังไม่โอเค แล้วพอเขาเห็นวิวัฒนาการของคุณเปลี่ยน แม้กระทั่งคำพูดที่คุณทิ้งท้ายกับเขารู้สึกขอบคุณ เขาจะเริ่มรู้สึกแบบ เออ มานั่งคิดกับตัวเอง มาทบทวนกับตัวเอง ถ้าเกิดเขาก็ยังไม่มีใคร มีการแชทคุยกับคุณเป็นยังไงบ้าง เขาจะเริ่มจีบคุณใหม่อีกรอบหนึ่ง แล้วเวลาที่คุณก็รู้แล้วว่าคุณก็ชอบเขา มันก็มีโมเมนต์บ้างที่เราทำตัวไม่น่ารักปัญหาก็เกิดจากเราเอง เราจะได้เรียนรู้จากกันมากขึ้น การที่ใครสักคนเดินออกไปหรือแฟนคุณห่างจากคุณไป บางครั้งมันก็เป็นช่วงเวลาที่ทำให้คนทั้งคู่ได้โตมากขึ้นค่ะ ดังนั้นอันเนี้ยคือสิ่งที่ พอเขารู้สึกว่าคุณเปลี่ยน เขาจะเริ่มเสียดาย พอเขาเสียดายเขาจะเริ่มกลับเข้ามาในชีวิตของคุณใหม่ นะคะ ทีนี้นะคะสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือ บอดี้รูปร่างทุกอย่างเนี่ย เราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีด้วยเช่นกัน เพราะสิ่งเหล่านี้มันเป็นพลังงานของผู้หญิงเนาะที่มันเพิ่มเสน่ห์ เพิ่มการดึงดูด คือโค้ชเอมกล้าท้าเลย คนที่รักสุขภาพ คนที่รักตัวเอง มันจะมีการดึงดูดพลังงานความรักอยู่แล้ว มันจะมีการดึงดูดพลังงานความรักในตัวอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นสิ่งนี้นะ จึงเป็นสิ่งที่โคตรสำคัญเลย โอเคนะคะทุกคน แล้วถ้าใครสนใจหินหยกนะ อันนี้ เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะคะทุกคน เป็นหินหยกนำพาในเรื่องของความรัก ในเรื่องของ ชีวิตคู่ บางคนอาจจะเคยรู้สึกว่าโค้ชไม่สำเร็จในเรื่องของความรักเลย อาจจะเป็นเพราะคุณไม่มีความมั่นใจหรือเปล่า ในหยกนะคะ โค้ชเอมจะใส่สีผึ้งเนี่ย สีผึ้งเรียกว่าหยกผึ้งเนาะ หยกเนี่ยมันจะเพิ่มความ confident ความมั่นใจให้กับคุณ เวลาที่คุณมีหยกหรือใส่พลังงานที่มันเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองอะผลงานอะไรก็แล้วแต่ที่เราทำมันจะดีขึ้น เนื้องานมันจะดีขึ้น คุณจะมีเสน่ห์มากขึ้น นั่นเองค่ะ